สลับมาดูเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความหวังเพิ่มเติมกันบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้า MEA ครบรอบ 10 ปี EV ครับ โชว์เทคโนโลยีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในงาน Motor Show 2022 ติดตามพร้อมกันครับ
เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานายจาตุรงค์สุริยศศินรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เปิดเผยว่าในโอกาสที่ MEA ครบรอบ 10 ปี EV จึงได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 ที่ Challenger Hall Impact Arena เมืองทองธานี พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญให้บริการคำปรึกษาแนะนำทั้งออกแบบและติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้ารองรับ EV Home Charger เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและมีความพร้อมกับการใช้พลังงานไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
การที่เราได้ศึกษามาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเราสามารถที่จะ สร้างความมั่นใจนะครับว่าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการติดตั้งสถานีชาร์จ จุดประสงค์หลักจุดหนึ่งนะครับเราจะมาโชว์ในเรื่องของสถานีชาร์จที่ทางการไฟฟ้านครหลวงพัฒนาขึ้นมานะครับจะมีส่วนที่เป็น EV Charger ที่เป็นสถานีชาร์จเร็วและก็สถานีชาร์จช้านะครับ
นอกจากนี้ MEA ยังมีแพ็กเกจบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้ารองรับ EV Home Charger พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆภายในงาน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมและขอใช้บริการได้ที่บูธ MEA
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ